สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง FC ทุกคนเนาะครับเนาะวันนี้มาพร้อมสาวน้อยเนาะครับเนาะ ครับนะครับสาวน้อย
สวัสดีค่ะ
ครับสาวน้อยสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ
เจ้าอีหยังนี่
เจ้าเล่ลอย
เจ้าเลร้อย
เจ้าเล่ลอยครับผม
เจ้าเล่ลอยมากค่ะ
หันไปนำทางนะครับ ออกมาใหม่ครับ นกนำเข้าจากประเทศมาเลเซียนะครับเนาะ
ขันอยู่ในกล่องด้วยจ้ะนี่ขันอยู่ในกล่อง
ครับ นี่ เอ้า เร็ว เร็ว น่า เป็นตะมานบอลพี่น้อง ครับสำหรับบรรยากาศเฮาสิใส่นะครับเนาะ เป็นนกป่าก็อยู่ทางพุ่นล่ะครับ ไปสาวน้อยย่างไปทางพุ่นเฮา หาหม่องใส่กันครับพี่น้อง
นกเอียงสีเขียว
หื
นกเอียงสีเขียว
สิใส่ทางใดน้อ ครับพี่น้องนกป่าขันอยู่ทางพุ่นครับ
แดดแถวนี้
มันคือแดดแท้ล่ะ
นี่ใช่โฮม
ผมใส่
นี่ละ
ใส่นี่ติ ครับพี่น้องสาวน้อยเราว่าสิใส่นี่เนาะครับเนาะ เสียงคือฝนสิตกแท้พี่น้องฟ้าร้องบึ้มๆอยู่พุ่นครับ ใส่นี่ติ
ใส่ ใส่พ่นนี่ล่ะ
สาวน้อยว่าใส่นี่ล่ะครับ
น่ะ จุกู้จุกู้
เอาสิไปรีใส่ล่ะ
นี่
เอาใส่นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิใส่กันเลยนะครับเนาะ